สวัสดีครับผมนาย DEADSTEAM Gaming วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Five Nights at Freddy สี่ นะครับ ดูไหมความจริงผมจะเล่นเกมนี้ตั้งนานเลยนะครับแต่ว่าทำไมผมไม่เล่นเพราะว่า ผมจะเล่นนะครับ มันยังไงเขาเรียก คือเหมือนกับว่าผมซื้อไม้มาแล้ว ใช้ไม่ได้ครับ วันนี้ก็ เล่นเลยครับ จะเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้กดเข้าไปห้า day เฮ้ยห้าคืนก่อนปาร์ตี้ เสียวว่ะ นี่เราก็เห็นหมีทอง Golden Freddy อยู่นะครับ What did he do this time? He lock you in your room again ใช่ไหม Room B I M W S A D เพื่อเดินนะ เดินเข้าไปตรงนี้จะไปหาพวก animatronic ตอนที่ผมไปเล่นเกม Five Nights at Freddy บ้านเพื่อนนะ ผมไอ้คุณเห็นไอ้ตัวสีแดงไอ้หุ่นตรงนี้ไหมครับเพื่อนผมบอกเป็นฟ็อกซี่ผมไม่ค่อยอยากเชื่อนะครับ เชี่ยเสียวสัตว์เอ้ย เอาเฮ้ยอันหนึ่งครับ ต่อยาวเลยครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ในที่หนึ่ง ถ้าเรา jump scare นี่ผมเสียวตายเลยนะครับ เสียวสุด ไม่ค่อยอยากคิดแล้วจะเสียวอะไรขนาดนี้ ช่างแม่งครับ งั้นผมก็จะเล่นนะ เปิดไฟฉาย control ใช่ไหม เอาตรงนี้ เปิดไฟฉาย control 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 ใช่ไหม เปิดประตูกด shift อืม อ่ะความจริงนี่ผมก็รู้มาสักพักแล้วนะ ไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ให้แม่ผมก่อนนะ เอ้าไม่ใช่แม่ครับโอ้ยกูเปิดกดออกจากเกมไปแล้วไม่ ช่างมันครับเข้าใหม่ก็ได้ครับ ผมมีดีกรีที่เข้าใหม่เนี่ยครับ เล่นใหม่ด้วยครับ ใส่หูฟังก่อนไปหนึ่งครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ใส่หูฟังครับ เล่นแล้ว น่าเล่นจริงๆครับเกมนี้ ไนท์ที่หนึ่ง นี้เข้าใหม่ครับขอโทษด้วยนะครับ เยส ตรงนี้ครับ เปิดไฟฉาย control ทำไมกดไม่ค่อยติดเลยวะตรงนี้ เฮ้ย ลงไปครับ กดตัว X เพื่อปิดคำพูดพวกนั้นคำสอนนะครับ ความจริงคุณฟังคำสอนพระพุทธเจ้าดีอยู่เยอะเลยครับ ดีกว่าฟังคำสอนของไอ้พวกนี้ครับ รอบนี้ก็จะเล่นแบบงูปลาปลาไปนะ แต่เรื่อง Five Nights at Freddy ผมก็พอรู้ครับ ว่ามันเป็น พระพุทธกายพระพุทธกายฆ่าเด็กอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาเด็กใส่หุ่นครับ ใช่ไหมครับอย่างนี้แล้วเรื่องคร่าวๆ เปิดประตูไปตรงนี้ไม่ค่อยเจออะไร มาดูข้างหลังหน่อยครับกดจมูกเฟรดดี้ กดจมูกเฟรดดี้หน่อยครับ ฮะทำไมกดไม่ติดวะ ฮะไม่ดัง ทำไมไม่ดัง อ๋อผมปิดเสียงอยู่ลืมไป ลืมไม่ได้ยังไงวะ ไปหนึ่งครับ ตีหนึ่งแล้วครับอืมตีหนึ่งอะ คนยิงตีหนึ่งสักพักแล้วแต่ผมก็ไม่ดูเอง ผมควายไงเฮ้ยปิดประตู ตกใจตกใจ เชี่ยเสียว เล่นเกมนี้ไม่รู้มันต้องเสียวทุกที แต่เรื่องเดียวมันโคตรเสียวอะ ชึบ ยังไม่มาครับ ตีหนึ่งบ้านพ่องจะมา <coughs> ไม่มาแน่นอน <coughs> เปิดประตูไปไม่เจอ ข้างขวาก็ไม่เจอ นี่ไม่เจอ ข้างขวาไม่เจอ ดูข้างซ้ายดีกว่าครับ นี่มันไม่มาอยู่แล้วตีหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปทดลองสูตร ซี ดี บวกนะครับ วางนี้วางนี้ ลูกมันจะใช้ได้ไหมครับ ไม่ผ่านครับ ซี ดี บวก แต่ Five Nights at Freddy หนึ่งผ่านแน่นอนครับ จะ ซี ดี บวกนะ เออ ยังไม่มาตีสองแล้ว ก็จริงผมอยากเล่นพาร์ทแท็บไม่ผ่านนะก็ผ่านคืนนี้ไปได้ แต่ผมว่ามันยากเกินเหตุนะ มันมีทางที่หุ่น Five Nights at Freddy จะมาโหดเกินหรอ จำได้ตอนนี้ผมไปเล่นบ้านเพื่อนผม ผ่านนะผ่านคืนแรก ใช่ผมผ่านคืนแรก คนที่ดูคลิปของผมบางคนอาจจะรู้จัก The Fire Gaming รู้ไหมทำไมถึง The Fire Gaming นะ ผมมาเป็นเพื่อนเขา เดี๋ยววันเดี๋ยวจะมาแจก ไอ ดี Line Defier Gaming เพื่อจะไปติดต่อหาเขาด้วยนะครับ แล้วคนที่อยากรู้อ่ะ Defier Gaming ชื่อชื่อไลน์เขาเป็นยังไงอะไรเขาเป็นยังไงครับ ชื่อไลน์ก็ชื่อ ที เอฟ จี เอ็ม หรือว่าย่อๆก็คือ Defier Gaming อะไรครับ เอ้ย ชื่อเต็มอ่ะ Defier Gaming อีเชี่ย บุกลุกหนักก็ไอสัตว์ นั่นไง แปลว่าทีหลังก็ต้องดูข้างหลังอะเอ้ยตีสามอะ ไอ้เหี้ย เสียวไอ้สัตว์ เชี่ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยตีสามตีสามชิก้ามาเป็นไปไม่ได้ครับ โอ้โหนี่คืนแรกมึงมาแล้วตีสามไอ้สัตว์เอ้ย เฮีย ตกใจหมดเลย ก็ต้องจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้ channel ดิให้ channel DEADSTEAM Gaming ด้วยนะครับ คนที่อยากติดต่อกับ Defier Gaming ผมใช้ ไอ ดี ไลน์เขาไว้ใต้คลิปนะครับ